ครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นการทดสอบกล่อง Curtis หนึ่งสองสี่สาม ซึ่งอยู่ในรถ stacker bt นะครับ Toyota นะครับ พาส่งมาให้เช็ค ปรากฏว่าโชว์โค้ด E สองศูนย์สอง นะครับ ก็ลักษณะกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ซึ่งรถ บี ที รุ่นนี้จะมีกล่อง หนึ่งสองสี่สาม แล้วก็เป็นกล่องเฉพาะของเขาอีกชุดหนึ่งนะครับ ซึ่งบางครั้งก็จะแทนกันไม่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับการออกแบบนะครับ จะมีหลาย หลายแบบด้วยกัน ส่วนตัวคันเร่ง ก็นี่ครับจะเป็นแผงใช้ Hall sensor ในการตรวจเช็ค ค่า คันเร่งนะครับ สัญญาณคันเร่งที่ส่งไปยังกล่อง ซี พี ยู จะเป็นสัญญาณ CAN low CAN high นะครับ นี่ครับที่ผมกำลังตรวจเช็คอยู่เนี่ยครับ เป็นเขาติดต่อกันด้วยสัญญาณ CAN low CAN high ใช้ระบบ CAN ในการสื่อสารนะครับ ก็เท่าที่ตรวจเช็คให้ลูกค้านะครับ ของกล่องนี้ก็ error code E สองศูนย์สอง เนี่ยก็จะเป็น เกี่ยวกับ ตัวเซ็นเซอร์ เช็คกระแส armature นะครับ น่าจะช็อตหรือว่าร้อนนะครับ ประมาณนั้นร้อนจัดแล้วก็น่าจะช็อตไปแล้ว สำหรับโค้ด E สองศูนย์สอง นะครับ รถ stacker bt นะครับ Toyota โอเคครับก็บันทึกไว้เพียงเท่านี้ครับ